อธิตาพยัคฆ์ นี่คือทีม Miss Grand Thailand 2022 ครับ รองอันดับ 5 ท่านแรกคุณอธิตาพยัคฆ์ครับ
1 ปีผ่านไปไวแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ หนู อยากจะขอขอบคุณคุณแม่ของหนูเองนะคะ ที่ จุดประกายความฝันและผลักดันจนลูกสาวได้มายืนอยู่บนเวทีระดับประเทศ ระดับนานาชาติ ขอบคุณทีมเบื้องหลัง ที่หนูเชื่อว่าเขาต้องตั้งตารอ หนูขอบคุณมาก ๆ ที่เตรียมความพร้อมทุก ๆ อย่างผลักดันหนูทุก ๆ อย่าง ขอบคุณ GL กาลัดดีไซน์นะคะ ขอบคุณป้า ขอบคุณพี่ฟิว ขอบคุณน้อง ๆ ทุกคนที่บรรจงปักชุดให้หนู และทำหน้าที่ พี่เลี้ยงนางงาม จนนาทีสุดท้าย แล้วขอบคุณชุดนี้นะคะ ที่ทุกคน ตั้งใจทำให้ชมพูจนนาทีสุดท้ายจริง ๆ เพราะชุดเพิ่งเสร็จเมื่อกี้เองค่ะ ค่ะ แล้วก็ขอบคุณครูเคียงครูแม็กนะคะ ทีม Creative Dance Studio นะคะ ทุกๆท่านเลย ที่เป็นเบื้องหลังรางวัล Best Swimming Suit ที่ชมพูได้มาทั้งประเทศไทย แล้วก็ Face of Beauty ด้วย ขอบคุณนะคะ ยังไม่จบค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ Top 10นะคะ ที่ร่วมเดินทางฝ่าฟันทุกสุขต่างๆ ด้วยกันมา ขอบคุณอิงฟ้าวราหะนะคะ ที่เป็นหัวหน้าทีมที่ดี และมันดีแบบนั้นเสมอมาค่ะ ขอบคุณพี่ณวัฒน์ด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสเด็กคนนี้ได้เติบโตได้เรียนรู้ได้เป็นผู้ใหญ่ ได้มี หน้าที่การงาน ได้มี ความรักจากทุกคน รวมถึงด้อมดอกบัวด้วยค่ะ ดอกบัวสีชมพู คุณทุกคนคือครอบครัวของชมพูนะคะ ขอบคุณอ้อมกอดของทุกคนเลยค่ะ สุดท้ายนี้ชมพูอยากจะขอให้ทุกคนจดจำชื่อของชมพูในนามอาชิตาพยัคฆ์มิสแกรนด์เชียงใหม่ ชมพู I love ค่ะ
คุณมาลีทิพยาภรณ์พรหมราช
ขอบคุณค่ะ โอเค ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆอย่างที่ทำให้เราได้มาเจอกันอยู่ด้วยกันในวันนี้นะคะ ขอขอบคุณครอบครัวค่ะที่ผลักดันความฝันที่มารีอยากจะเป็นนางงามให้เป็นจริง ได้มายืนอยู่บนเวทีนี้ ขอขอบคุณบ้านออสตาค่ะ ที่ดูแลมารีอย่างดีเยี่ยม ไม่เคยขาดตกบกพร่องสักวันเลย ขอขอบคุณพื้นที่อันยิ่งใหญ่ค่ะ ที่ทำให้ชื่อเสียงของมาจามมารีมันลด เวอร์นะคะ ขอขอบคุณเวที Miss Grand Thailand ค่ะ ขอขอบคุณป๊าป๊านะคะ ขอขอบคุณหม่ามีค่ะ ขอขอบคุณทีมงาน Miss Grand Thailand ทุกๆคนนะคะ มารีรักทุกคนมากๆค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่อบอุ่น เป็นบ้านที่มีความสุข เป็นบ้านที่สร้างประสบการณ์แนวใหม่ที่ไม่เคยคิดว่าทั้งชีวิตมารีจะได้มีโอกาสแบบนี้อีกไหม แล้วก็ขอขอบคุณค่ะ ด้อมพรหมราชนะคะ และด้อมทุกๆด้อมเลยของ Top 10 Miss Grand Thailand ปี 2022 นะคะ ทุกๆคนเป็นแรงผลักดันที่ทำให้พวกเราต้องบอกว่า ทำให้พวกเราได้ทำงานอย่าง happy และมีความสุข พวกเรารักทุกคนมากๆนะคะ แล้วก็ ขอขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างค่ะ ที่ทำให้วันนี้ มีมาดามมาลีอยู่ตรงนี้นะคะ และ ไม่อยากจะเศร้าเลย ค่ะ ก็ถึงแม้นางงามของมารีนะคะ จะสิ้นสุดลงนะคะ แต่มาดามมารีนะคะ ก็จะยังอยู่กับ Miss Grand Thailand ต่อไปนะคะ อยากให้ทุกคนจดจำมาดามมารีในแบบฉบับใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นจะมาเป็นมาดามเหมือนกันไม่ได้ เพราะมาดามมารีคือมาดามสปอนเซอร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณมาลัยกะคา
หนูจะพยายามพูดแบบ ไม่ร้องไห้นะคะ โอเค ใจหายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าผ่าน <laughs> ขอโทษค่ะ
อย่าเพิ่งร้อง
เวลาผ่านไปรวดเร็วมากๆเลยนะคะ ก็ หนูจะมีวันนี้ไม่ได้นะคะ ก็เลย <laughs> อยากจะขอขอบคุณปาปานวัดคนแรกเลยนะคะ ที่เห็นศักยภาพของหนู แล้วก็ให้หนูมายืนอยู่ตรงนี้ได้นะคะ มีแสงแบบสอดส่องเข้ามาที่หนูแบบเยอะมากเลย ท่ามกลางผู้คนที่มากมายกำลังมองหนูอยู่นะคะ หนูอยากจะบอกว่า หนูเป็นเด็กน้อยธรรมดาที่มาจากไม่มีอะไรเลย จนมา เจอมิสแกรนด์นะคะ ขอขอบคุณปาปานวัดอีกครั้งค่ะ <laughs> ที่ให้โอกาส ขอบคุณมามิทาริซานะคะ ขอขอบคุณทีม Miss Grand Thailand ทีมงาน แล้วก็ผู้เบื้องหลังทุกคนเลยนะคะ ที่คอยผลักดันหนูให้มาอยู่ตรงนี้ได้ ขอขอบคุณพี่เลี้ยงนะคะ ที่สู้กันมาตลอด ขอขอบคุณช่างแต่งหน้าทำผม ห้องเสื้อทุกห้องเสื้อนะคะ ที่ทำให้หนูมีความสวย มีความมั่นใจในทุกๆงานทุกๆอีเวนท์ที่หนูไป และที่สำคัญขอขอบคุณพี่ๆ top 10 ทุกคนนะคะ เกิดมาตลอดชีวิตของหนู 19 ปี หนูเป็นพี่สาวคนโตของบ้าน หนูไม่รู้ว่าการที่ได้รับความรักจากพี่สาวมันเป็นยังไง จนมาเจอพี่ๆ9คนนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่คอยเคียงข้างกันมาตลอด หันหลังทีไรก็เจอกัน ไม่ว่าจะซ้ายขวาอยู่ที่ไหนเราก็เจอกันนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนจดจำหนูไว้นะคะ สาวน้อยมหัศจรรย์มักเน่ของพี่ๆมิสแกรนด์ 2022 นะคะ มาไลกะคาน มิสแกรนด์เชียงราย
คุณบิวตี้วรัญชนาระดมเล็ก
สวัสดีทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่ณวัฒน์มากๆเลยค่ะ ที่ให้โอกาสบิวตี้ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะคะ และอาจจะในอนาคตข้างหน้านี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ โอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต นั่นก็คือการที่เป็นรองผู้จัดการกองประกวด Miss Grand Thailand ค่ะ ขอบคุณหม่ามีเทเรซ่ามากๆเลยค่ะที่เอ็นดูเด็กคนนี้นะคะ แล้วขอขอบคุณนะคะ ทีมงาน Miss Grand ทุกคนที่ดูแลกันมาอย่างดีค่ะ สิ่งที่สำคัญเลยคือ Beauty ต้องขอขอบคุณทีมเบื้องหลังขอนแก่นทุกๆคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทีม PD นะคะ พี่บิ๊กพี่โก้นะคะ แล้วก็ทีมงานขอนแก่นทุกๆคนเลยนะคะ ขอขอบคุณช่างหน้าช่างผมที่รังสรรค์ความสวยให้ Beauty นะคะ ขอบคุณชุดสวยๆนะคะ จากห้องเสื้อ GL Gala Design ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณชุดต่างๆ จากแบรนด์อื่นมากมายด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ พี่เลี้ยงที่ดูแลกันมาตลอด 10 ปีนะคะ อย่างพี่อาร์มด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ครอบครัวที่ อยู่ด้วยกันมาตลอดนะคะ บิวตี้จบความฝันที่แกรนด์สุดท้ายนี้พ่อไม่เห็นแต่ไม่เป็นไร รับรู้ได้ว่ายังไงพ่อก็ต้องสัมผัสได้ค่ะว่าบิวตี้เก่งมากๆเลยนะคะ ที่อยู่ตรงนี้ และสุดท้ายนะขอขอบคุณนะคะ แฟนคลับทั้งบิวตี้เองแล้วก็หลายๆด้อมด้วยนะคะ ที่เอ็นดูกันมาตลอดไปไหนก็ทักทายกัน สุดท้ายนี้ค่ะไม่ขออะไรเลยนะคะ ขอเพียงแค่ว่า ช่วยแบ่งหัวใจดวงเล็กของคุณนะคะ จดจำชื่อบิวตี้ไว้นิดนึง เจอกันไปที่ไหนยิ้มให้กันเล็กน้อยก็ยังดีนะคะ อย่าลืมเลือนกันนะคะ เพราะสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนจดจำว่านี่คือบิวตี้รองผู้จัดการกองประกวด Miss Grand Thailand รองอันดับ 5 Miss Grand Thailand และ Miss Grand ขอนแก่น
คุณชาลอต ออสติน
ตลอดระยะเวลา1 ปีกว่าๆที่ผ่านมานะคะ กับการใช้นามสกุล Miss Grand บอกได้เลยค่ะว่ามันไม่ง่าย แล้วก็ทราบค่ะว่าต้องเจอกับอะไรบ้าง แต่ก็พร้อมค่ะ เพราะว่า Miss Grand ให้โอกาส ชุบชีวิตเด็กคนหนึ่งให้มีคุณค่า แล้วก็มีคุณภาพมากขึ้นค่ะ ขอบคุณทีมงานบ้านเขาลังนะคะ แม่วิ แม่ชาย มาริมา พี่ส้มโอ ที่คอยผลักดัน แล้วก็ คอยส่งเสริมหนู ตักเตือนหนู เป็นคนนำพาหนูให้เข้ามาในวงการนางงาม ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่โฟกเฟกนะคะ ช่างแต่งหน้าคู่บุญหนูค่ะ ที่คอย <laughs> รังสรรค์ลุคสวยๆ มันเป็นมากกว่าช่างแต่งหน้าแล้วค่ะ เป็นทั้งคนที่คอยอยู่ข้างๆ แล้วก็ คนที่คอยสร้างเสียงหัวเราะแล้วก็รอยยิ้มให้กับหนู ขอบคุณพี่ๆช่างแต่งหน้าทุกคนที่หนูเคยร่วมงานด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆดีไซเนอร์ ขอบคุณกาเลต GL กาเลตดีไซน์ที่คอยปักชุดให้หนูในทุกๆโอกาส แล้วก็พี่ๆดีไซเนอร์ที่คอยทำชุดสวยๆออกมา ไม่ว่าจะเป็นงานไหนก็ตาม ขอบคุณ ด้อมทุกด้อมเลยนะคะ ขอบคุณด้อมทุกด้อมที่คอยสนับสนุน แล้วก็เป็นแรงผลักดันให้หนูใช้ชีวิตต่อได้อย่างมีความสุขในทุกๆวันค่ะ ขอบคุณพี่ณวัฒน์มากๆนะคะ ที่ดึงศักยภาพของหนูในทุกๆด้านออกมาให้หลายๆคนได้เห็นว่าชาลอตก็ไม่ได้เป็นได้แค่นางงาม เพราะชาลอตออสตินจะเป็นมากกว่านางงามค่ะ ขอบคุณองค์กรมิสแกรนด์นะคะ ที่อยู่กันแบบครอบครัวแล้วก็อย่าลืมกันนะคะ Charlotte Austin Miss Grand ชุมพร และรองอันดับ 5 Miss Grand Thailand
และนี่คือรองอันดับ 5 Miss Grand Thailand 2022 ทั้ง 5 ท่านครับ และต่อไปครับขอเชิญทุกท่านพบกับ Top 5 Miss Grand Thailand 2022 รองอันดับ 4 Miss Grand Thailand 2022 คุณสุภัทราเกลี้ยงพร้อมครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ อุปสรรคอันยิ่งใหญ่ของมาก็คือการพูดค่ะ แต่ว่ามาต้องขอขอบคุณพี่ณวัฒน์มาก ๆ เลยนะคะ ที่สร้างเวทีที่มีคุณค่ามากที่สุด เป็นเวทีของคนไทยและเป็นเวทีที่ให้โอกาส 7 ปีแล้วที่มาอยู่กับ Miss Grand นะคะ Miss Grand เป็นทั้งครูทั้งครอบครัวที่คอยสอนอะไรมาหลาย ๆ อย่าง ประสบการณ์ชีวิตทุก ๆ อย่าง และอีกสองบุคคลสำคัญนะคะ ก็คือบ้านเขาดัง พี่วีพี่ชาย ที่คอย support เห็นถึงศักยภาพของม่า และดึงเอาศักยภาพนั้นออกมา 3 ปีแล้วที่อยู่ด้วยกันแล้วไม่เคยทิ้งกันไปไหนเลยจนมาได้ถึงฝัน ขอบคุณมามี่ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณแพทริกที่คอยอยู่ด้วยกันมา ที่คอย support กันไม่ว่าจะทำอะไรก็คอยหนุนหลังนะคะ ขอบคุณ พี่แอมมากๆนะคะ ขอบคุณพี่แอมมากๆนะคะ ที่เลือกให้มาได้เป็น Miss Grand แพร่ ที่คอย support มาในทุกๆอย่างทุกๆเรื่องเลย พี่แอม support มาทุกอย่าง แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นช่างหน้าช่างผมช่างชุด รองเท้า accessory ทุกอย่าง ขอบคุณที่ support มากค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนไม่ว่าจะกี่ปีก็ยังคอย support กัน ขอบคุณ Top 10 Miss Grand Thailand พลังใบ แก๊งเรนโบว์ ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกๆเพจที่กล่าวถึงได้แล้วก็ไม่ได้ อย่าลืมมาคนนี้นะคะ มาริมาสุภัทราเกลี้ยงพร้อม รองอันดับ 4 Miss Grand Thailand และ Miss Grand แพร่
ต่อไปครับรองอันดับ 3 Miss Grand Thailand 2022 คุณออนปริยาเนซ่ามามูดี
ทราบค่ะ สวัสดีค่ะ ครบ1 ปีแล้วนะคะ ที่ชีวิตเด็กคนนี้เปลี่ยนไป ขอบคุณพี่ณวัฒน์นะคะ ที่เลือกหนู แล้วก็เชื่อในตัวหนู ขอบคุณที่เปลี่ยนชีวิตเด็กคนหนึ่ง และครอบครัวให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณเวที Miss Grand ค่ะ ขอบคุณทีมงานบ้านตรีคชานันท์แม่ฟุก แม่มอส ใบเตย ป้อน พี่ออม ที่ช่วยกันทำชุด ช่วยกันดูแล แล้วก็ฝึกฝนหนูมาอย่างดี ขอบคุณทีมงานเกรซเม่รามอินทราค่ะ ที่ทำชุดให้หนูในวันที่หนูไม่มีใครช่วยเหลือเลย ขอบคุณทุกคนที่สร้างฝันเด็กคนหนึ่งให้เป็นจริง ขอบคุณทีมงาน Miss Grand Thailand 2022 ค่ะ เขาก็เป็นทีมงานทุกปีเนาะ ขอโทษค่ะ ขอบคุณทีมงาน Miss Grand Thailand ค่ะ ที่ดูแลหนูเป็นอย่างดี ให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำ ตบหนูให้อยู่กับร่องกับรอย ขอบคุณมากจริงๆค่ะ ขอบคุณแม่ ขอบคุณยาย ที่สร้างเด็กคนนี้ขึ้นมาให้เป็นเด็กที่เข้มแข็ง ขอบคุณที่เปิดโอกาสและไม่เคยปิดโอกาสหนูเลย ไม่ว่าหนูอยากจะทำอะไรก็ตาม แม่กับยายจะพูดเสมอว่าทำเลยลูก เอาเลย หนูทำได้ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ และสุดท้ายอยากจะขอบคุณด้อมเดซี่นะคะ แล้วก็ทุกๆด้อมเลยค่ะ ที่รักแล้วก็เอ็นดูหนู อยากจะบอกว่ารักทุกคนมากๆค่ะ ขอให้ทุกคนจดจำหนูดีคนนี้ไว้ On Priya Nathan Mahmoudi Miss Grand Anto Rico
ขอเชิญคุณทีน่าธนาวรรณวิก รองอันดับ 2 Miss Grand Thailand 2022
ขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ ตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมานะคะ พวกเราคุยกันมาตลอดค่ะว่าไม่อยากจะนึกถึงวันนี้เลยวันที่เราอำลา เป็นไงคะร้องไห้กันสะบัด แต่เราจะไม่ร้องค่ะเพราะเราคือนักสู้พันข้าวเหนียว ก่อนอื่นนะคะที่อยากจะขอบคุณ Miss Grand Thailand ขอบคุณพี่ณวัฒน์ขอบคุณมามีเทเลซ่านะคะที่ choose me to be the part of this family. Every word of advice from you, every experience, every lesson that I've learned during this time will push me to do my best for the rest of my life, which I'm very thankful for. ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณเพื่อนๆ ที่คอยให้กำลังใจคอยอวยแบบไส้แตก ขอบคุณบ้านนางงามไอน์สไตน์นะคะ พี่นุก พี่เลิฟ พี่ไอซ์ พี่กี ที่คอยผลักดัน ขอบคุณห้องเสื้อทุกห้องเสื้อ ช่างแต่งหน้าทำผมทุกคนนะคะ ที่support ตั้งแต่ก่อนเข้ากองจนได้เป็นมิสแกรนด์ในครอบครัวนี้แล้วก็เป็น Miss Globe Thailand ค่ะ อีกคนหนึ่งที่ทีน่าอยากจะขอบคุณนะคะ คือคนที่เขาเป็นแรงผลักดันสำคัญมาก ๆ ของทีน่าเขาคอย support คอยให้กำลังใจ คอยให้ความรัก เชื่อในตัวทีน่ามาตลอด แม้ในวันที่ทีน่าไม่เชื่อในตัวเอง ปีที่แล้วเขายังนั่งอยู่ใน hall นี้ค่ะ แต่ว่าปีนี้เขาไม่อยู่ที่นี่แล้ว แต่อยากจะให้เขารับรู้ไว้ค่ะว่าทีน่า appreciate ทุกอย่างที่เขาทำให้ ขอบคุณนะคะพี่ภาค สุดท้ายอยากจะขอบคุณแฟนคลับ ทุกๆคนที่รักพวกเรามาโดยตลอด ฝากถึงเพื่อนๆ แก๊งเรนโบว์แล้วก็แฟนคลับทุกคนนะคะว่า If there ever comes a day where we can't be together, keep me in your heart and I'll be there forever.
คุณไฮดี้ อมันดา อแมนดา เจนเซน รองอันดับหนึ่ง Miss Grand Thailand 2022
สวัสดีค่ะไฮดี้พลังใบนะคะ มารายงานตัวแล้ว วันนี้ไม่ใช่วันสุดท้ายนะคะ ที่เรามาพูดเนี่ยมันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เรายืนบนเวทีนี้หรือไม่ก็ตามนะคะ แต่ว่ามันครบ1 ปีแล้ว อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณพี่ณวัฒน์ก่อนเลยนะคะ ขอบคุณมามิเทเรซ่ามากๆค่ะ ที่เลือกหนูมาเป็นครอบครัวมิสแกรนด์นะคะ ให้หนูได้อยู่ใน จุดที่หนูหวังไว้และทำให้หนูได้มายืนในจุดๆนี้หนูขอบคุณจริงๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณทีม PD นะคะ Miss Grand ไทยMiss Grand ภูเก็ตค่ะ พี่คิม พี่กบนะคะ แล้วก็พี่ๆทีมภูเก็ตทุกๆคนเลยขอบคุณจริงๆที่เลือกหนูให้เป็นตัวแทน Miss Grand ภูเก็ตปีที่แล้วค่ะ ขอบคุณพี่เลี้ยงนะคะ พี่เบียร์ พี่พีท พี่ๆทุกคนใน Bobo Studio พี่ๆที่คอยดูแลหนูตั้งแต่หนูยังไม่สวยขนาดนี้ แต่ยังเชื่อมั่นในตัวหนูแล้วก็ส่งหนูประกวดขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ขอบคุณพี่ใต้นะคะที่ทำให้หนูมี performance สวยๆแบบนี้ค่ะ ขอบคุณช่างหน้าช่างผมนะคะ แล้วก็ช่างทำชุดนะคะ ขอบคุณพี่โอ๊ตที่ทำชุดวัน final ให้หนูและรวมถึงวันนี้ด้วยค่ะ จากโอ๊ตกูตูนะคะ แล้วก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะคะ ของไฮดี้พลังใบที่ชอบในความเป็นความจีบนะคะ ของไฮดี้ต้องขอบคุณจริงๆที่รักในตัวของหนูนะคะ แล้วก็เชียร์หนูมาตลอดนะคะ เรามีความสุขด้วยกันมานานมากนะคะ จนถึงวันนี้ แล้วก็อยากจะขอบคุณครอบครัวค่ะ ที่ทำให้หนูมีวันนี้ Even I'm not sure that you are listening because you are not here already, but I really want to say thank you that you give me this life. Thank you for everything. ขอบคุณแม่นะคะ ที่คลอดหนูออกมา แล้วทำให้หนูมามีอยู่ทุกวันนี้ ขอบคุณจริงๆค่ะ อยากให้ทุกคนไม่ลืมหนูนะคะ ได้โปรดอย่าลืมฉัน ไฮดี้ อมันดา อแมนดา เจนเซน Miss
มิสแกรนด์ภูเก็ต สวยมากไฮดี
และนี่คือ Top 5 Miss Grand Thailand 2022 ขอเสียงปรบมือให้กับพวกเธอด้วยนะครับ สำหรับช่วงนี้ครับเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้าเราจะทราบผลของ 5 คนสุดท้ายแน่นอนสักครู่เดียว ต้องดังกว่านี้ครับ Top 5 ของเราขอเสียงดังหน่อยเร็ว โอเค เราจะเริ่มการประกาศครับ เรียงตามแต่ละภาคครับ เริ่มจากภาคเหนือครับ
อย่าเกต เกต
ขอเชิญตัวแทนจากภาคเหนือนะครับ
ชนะแล้วลูกเกตลูก โอ้ยลูกโป่งเอาลงเอาลูกโป่งลงก่อนลูกโป่ง
และ ผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบ 5 คนสุดท้าย ตัวแทนจากภาคเหนือ ได้แก่ Miss Grand แพร่ แสดงความยินดีด้วยนะครับกับท่านแรกใน Top 5 ของเรา Miss Grand Thailand 2023เรามาต่อกันครับกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ ตัวแทนจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่จะเข้าสู่รอบ top 5 ของเราครับได้แก่ Miss Grand Miss Grand เลย แสดงความยินดีด้วยครับที่2ใน top 5 เราในวันนี้ครับ เราจะต่อด้วยภาคกลางครับขอเชิญตัวแทนจากภาคกลาง ตัวแทนจากภาคกลางสู่ top 5 ของเราได้แก่ Miss Grand กรุงเทพมหานคร และภาคสุดท้ายครับขอเชิญตัวแทนจากภาคใต้ครับ อันที่ 4 ที่จะเข้าสู่ top 5 ของเราในวันนี้จากภาคใต้ได้แก่ Miss Grand Miss Grand Miss Grand ภูเก็ต ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ Miss Grand ภูเก็ตครับ ท่านที่ 4 นะครับใน top 5 ของเราครับครบ 4 ภาคเรียบร้อยแล้วครับ ยังขาดอีกหนึ่งท่านครับใน top 5 ของเราครับท่านนี้จะมาจาก Boss's Choice นั่นเองครับ คัดเลือกโดยคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลครับ Boss Choice เท่านั้นครับที่จะพาเธอเข้าสู่ top 5 ของเราครับจะเป็นใคร คนสุดท้ายใน Top 5 Miss Grand Thailand 2023 ได้แก่ Miss Grand Miss Grand ชุมพร ขอแสดงความยินดีด้วยกับ 5 คนสุดท้ายครับ ทีม Miss Grand Thailand 2023 และขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับ 6 คนที่เหลือด้วยนะครับผม ยังไงพวกเธอยังคงเป็นทีม Miss Grand Thailand 2023 ครับ ในฐานะรองอันดับ 5 Miss Grand Thailand 2023 ทั้ง 6 ท่านเลยครับ ขอบคุณมากครับ